สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 25 กรกฎาคมค่ะ ปราณบุรีดีเฟสชั่นเข้าค่ะ ฝนดีเฟสชั่นเข้าปราณบุรีแล้วนะคะ ดูสิคะตกทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่มีการหยุดเลย แต่ว่าตกไม่หนัก ไม่หนักแต่ก็น้ำก็ไหลแล้วค่ะ น้ำเริ่มไหลแล้วนี่ วันพฤหัสที่ 25 กรกฎาคมนะคะ ดีเฟสชั่นเข้าอีกแล้วปราณบุรีดูสิคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลย รถไฟวิ่งผ่านพอดี ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะ ดูสิคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ตกตกหยุดหยุด เย็นฉ่ำเลยค่ะ วันพฤหัสที่ 25 กรกฎาคมนะคะ ดีเฟสชั่นเข้าแล้วค่ะ ปราณบุรี รายงานจากเคลียร์ปราณบุรีค่ะ